น้ำเนี่ย อันนี้เป็นหม้อกาน้ำแบบว่าเขาก็ไปตั้งแก๊สเนาะแล้วก็เทออกสิเป็นหม้อจ้าเห็นปะหม้อเอาไว้ไปต้มมะม่านี่ หม้อเอาไว้ไปต้มมะม่าจ้ะก็มี
สวัสดีจ้า มาพบกับพลอย and Dan in UK จ้า มาจากมื้อนี้พลอยอันสิมารีวิวของที่จะไปแคมปิ้งเนาะจ้าพลอยสิไปอัน holiday จ้า ไปแคมปิ้ง6วัน5คืนเนาะจ้าพลอยก็จะมารีวิวว่าพลอยเตรียมของอีหยังไปแน่เนาะ เพราะว่าอันสำหรับมือใหม่เนาะจ้าพลอยก็มือใหม่เนาะจ้ามือใหม่แคมปิ้งเนาะจ้าเพราะว่ารอบนี้เราสิไปแคมปิ้งรอบที่2ก็จะไปกับแฟนแล้วก็ไปกับน้องหมาเนาะจ้าพลอยก็จะมารีวิวว่าอั่นพลอยเตรียมอิหยังไปแน่เนาะเพราะว่าพลอยก็บ่รู้เรื่องปานใดว่าอันสิเอาอิหยังไปแน่นะจ้าคือว่ามือใหม่เราก็บ่ค่อยรู้ปานใดเราก็สิมารีวิวเนาะจ้าอันแรกก็จะเป็นอันเต็นท์เนาะจ้านี่ เต็นท์อันนี้ก็ใหญ่เติบจ้าสำหรับประมาณ3คนได้จ้าเต็นท์ตัวนี้ใหญ่เติบนี่ เต็นท์จ้ะ อันนี้เต็นท์แล้วก็อันนี้ก็เป็นผ้าห่ม บ่จ้ะผ้าห่ม อันมันจะเป็นผ้าห่มแบบว่าอันมีซิปเนาะจ้ะคล้ายๆว่าเราจะนอนเป็นแบบที่นอนก็ได้สำหรับ1คนเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นอัน แก้วน้ำกาแฟจ้ะแก้วกาแฟเห็นบ่แก้วกาแฟ2คนเรา แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหม้อจ้ะเบิ่ง หม้อ อันนี้จะเป็นหม้อ หม้ออิหยังว่าติพลอยสั่งมาแต่อัน Amazon อันหม้อกาแฟจ้ะเนี่ย <laughs> หม้อกาน้ำเนี่ย อันนี้เป็นหม้อกาน้ำแบบว่าเราก็ไปตั้งแก๊สเนาะแล้วก็เทออกจั่งซี้นี่จ้ะ หม้อ กาน้ำ หม้ออันเฮ็ดกินจ้ะพวกกระทะพวกหม้อต้ม พวกกระทะพวกหม้อต้มพลอยก็สั่งมาจากหม้องเดียวกันเบิด มีหยังแหน่ว่าติกันนี่ นี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นฝาหม้อในฝาหม้อ มันก็สิมีอัน แก้วน้ำเนาะ แก้วน้ำ อันนี้ก็จะเป็นพวกช้อนจ้ะอยู่ในถุงนี่ แล้วก็พลอยสิเอาให้เบิ่ง เป็นหม้อจ้ะเห็นบ่ หม้อเอาไว้ไปต้มมาม่านี่ <laughs> หม้อเอาไว้ไปต้มมาม่าจ้ะก็มีไซส์น้อยไซส์ใหญ่ มี อันนี้ก็จะเป็นจานข้างในเห็นบ่พลอยบ่ได้เอาออกให้เบิ่งมันเป็นจาน นี่จ้ะที่ครอบ เวลาเราเปิดแก๊สเนาะจ้ะแล้วบัดนี้มันจะแบบบางทีมันลมเนาะบางทีมันลมเราก็ต้องใช้แนวครอบ ที่ครอบแก๊สเนาะจ้ะนี่ พลอยก็สั่งมาเทื่อแรกพลอยก็บ่ทันได้ใช้จักเทื่อ เทื่อแรกที่ไปนั้นเราก็บ่ได้เตรียมของไปหลายจ้ะแต่ว่ารอบนี้เราไปหลายคืนบ่ ที่ครอบเอาไปครอบแก๊ส เวลาบางทีมันลมเนาะจ้ะ มันลมเราเฮ็ดกินข้างนอกมันก็ บ่อันนั้นปานใด เครื่องใช้ครัวในครัวเนาะจ้ะนี่เครื่องใช้ในครัว ก็จะเป็นอัน จะอุปกรณ์ ใช้ในครัวแม่นบ่พลอยก็สั่งมาครบเลย บ่สั่งมาครบเลยมี ที่คีบมีตะหลิวนะจ้ะ มีกรรไกร มีกรรไกรมีมีด มีอัน เขียง มีเขียงพร้อมจ้ะ มีเขียงมีที่ตักข้าวบ่ ตักข้าวอะไรเนี่ย โอ้ยแฟนไปเอาอันเก่ามาใส่ไว้จ้ะแล้วเอาอันใหม่ออก
Yeah.
นี่ละจ้านี่ก็เครื่องครัวนี่ก็จะเป็นแก๊สเนาะจ้ะ
<laughs>
แก๊สที่เราเอาไปต่อใส่ไอ้ ในไอ้โตแก๊สนะจ้ะนี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ใส่ได้โดนได้จ้ะนี่ก็จะเป็นกระทะจ้ะ อันนี้แม่แฟนก็ซื้อมาให้พอดี กระทะ อันแบบว่าดีได้จ้ะมันก็จะมีแบบอันนี้ก็เป็นช่องใหญ่แม่นบ่ อันนี้ก็เอาไว้แบบนึ่งประมาณนี้แบบอันเนี้ยนึ่งได้ แล้วก็ นี่จ้ะ มีกระทะ ฝั่งนี้ก็เป็นช่องน้อยช่องใหญ่เวลาเราจะเฮ็ดอาหารเช้าจั่งซี้เนาะจ้ะนี่เวลาเฮ็ดอาหารเช้าแม่นบ่ อันนี้เราก็สามารถเฮ็ดแบบทอดไข่ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบพวกไส้กรอกพวกเบคอนจั่งซี้เนาะจ้ะเฮ็ดอาหารเช้าอันนี้จ้ะยามมื้อเช้า เบาะสูบลม เบาะสูบลม เวลาเราไปนอนในเต็นท์บ่จ้ะเราก็จะเอาออกมาแล้วเราก็สูบลมใส่นี่ตัวนี้ใช้ดีเนาะจ้ะเพราะว่าพลอยพากันไปรอบนึงแล้ว ใช้ดีเบาะสูบลมนะจ๊ะนี่ จ้ะ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ อาหาร เสบียงอาหารอันนี้ มีอัน ขนมปังนะจ๊ะมีพวกขนมปัง มีขนมเอาไว้กินกับกาแฟนะจ๊ะ ไว้กินกับกาแฟแล้วก็มีสปาเกตตีพร้อมเด้ <laughs> จักสิได้กินบ่บุล่ะจ้ะพอไปแล้วก็สิเป็นอันส่วนมากจะเป็นอาหารแห้งจ้ะเป็นพวกมาม่าบ่เป็นพวกมาม่าแล้วก็พลอยก็จะมีพวก มีเนื้อมีหมูตากแดดเนาะจ้ะหมูแดดเดียวจั่งซี้ก็เอาไปนำ แล้วก็เป็นพวกขนมเนาะจ้ะพวกขนมพวกมาม่า มีอันปลากระป๋องจ้ะบ่ ปลากระป๋องพร้อม ประมาณนี้ล่ะจ้ะบ่หลายอย่างส่วนมากจะเป็นมาม่าเอา อะไรอะไร หือ ส่วนมากจะเป็นอันมาม่าจ้ะ ขายเนาะจ้ะนี่เห็นบ่ ติ้งเห็นบ่จ้ะไฟฉายเฮาก็ปิดลงสิก็ได้เห็นบ่ ปิดลงสิก็ได้เฮาก็เปิดขึ้น กด จ้าใส่ได้โดนได้จ้าตัวนี้น่ะใส่ดีจ้าพลอยพากันไปซื้อกับแดนนี่ใส่ดีตัวนี้ ปิดนะจ๊ะเฮาสามารถกดเปลี่ยนได้จ้ะกดเปลี่ยนไฟได้ เฮาก็จะปิดเขา จ้ะ พวกซอสก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะเป็นซอสแบบที่เฮาใส่ทั่วไปแต่ว่าพลอยซื้อใหม่เบิดมันสิเป็นแบบอันนี้ก็เป็นถุงซิปแล้วจ้ะพอถ้าเฮาใส่เนาะก็จะเป็นพวกซอสซีอิ๊วขาวหอยนางรมจั่งซี้เนาะจ้ะอัน มายองเนสเพราะว่ากินอาหารเช้าฝรั่งเนาะจ้ะ อัน มะเขือเทศซอสมะเขือเทศ ซอสน้ำจิ้มไก่เนาะจ้ะมีชาอังกฤษพร้อม tea มี tea อังกฤษด้วยนะคะนี่จ้ะ tea อังกฤษ มีกาแฟผง กาแฟผงอันกาแฟสดเนาะจ้ะนี่เฮาก็เอาไปนำ ก็จะเป็นพวกน้ำมันพืชจั่งซี้เนาะจ้ะเอาไว้ผัดหรือว่า เฮาสิเอาไปทอดไข่เนาะจ้ะอาหารเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะบ่หลายอย่างดอก อันพวก พริกไทยดำ อาหารเช้าขาดบ่ได้เนาะจ้ะ พริกไทยดำ จ้ะ แล้วก็จะมีพวกข้าว เฮาก็เตรียมไป ข้าวเหนียวข้าวสวยเนาะจ้ะเตรียมไปเพราะว่ามันสามารถที่จะนึ่งได้แล้วก็หุงได้เบิ่งน้องหมาก็อุ่นอัวได้จ้ะ ก็จะมีอัน <laughs> อันนี้เป็นปิ้งย่างเนาะจ้ะจะเอาไปปิ้งย่างอันบาร์บีคิวเนี่ยพลอยก็เลยซื้ออันนะ อันใหญ่กว่าบ้านเฮาแต่จ้ะเบิ่งอันบักใหญ่เลยพลอยก็ซื้อถ่านไปนำจ้ะถ่านนี่ เตาแก๊ส พลอยก็สิเปิดให้เบิ่ง เตาแก๊ส มาจ้ะมาเบิ่งกันเลยนี่เตาแก๊สของเฮาใหญ่บ่จ้ะ มีสองหัว เตาแก๊ส แบบนี้แหละ เห็นบ่ ใส่ดีอยู่เด้จ้ะพวกพลอยอันซื้อมาอันนี้ซื้อครั้งแรกเนาะจ้ะเฮามีอันน้อยกับอันใหญ่อันน้อยมันก็บ่สะดวกปานใดจ้ะก็เลยซื้อแบบนี้ ซื้อแบบอันใหญ่แล้วเฮาก็ แบบหิ้วไปได้เลยเนาะจ้ะนี่ แบบมันก็เป็นแบบกระเป๋าเห็นบ่มันสิเป็นแบบนี้ เอาไปตั้งได้เลยจ้ะแบบนี้นี่เอาไว้ทาไปตั้งอัน แก๊สเนาะจ้ะเอาไปตั้งแก๊สเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดแนวกินเราก็จะเฮ็ดแบบสูงๆจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าก็สิไปเฮ็ดติดพื้นบ่ได้เนาะนี่ เก้าอี้มินิเห็นบ่ เก้าอี้มินิเอาไปตั้ง นี่ละจ้าของกะสิประมาณนี้ ของที่พลอยนำไปแล้วพลอยกะ อันนี้ก็จะเป็นที่สูบลมเนาะจ้า เครื่องสูบลมเบาะ อากาศเนาะจ้านี่ เบาะลมเบาะที่นอนนะจ้าเครื่องสูบลม จ้ะ จะเป็นแบบนี้ เฮากับต่อ นี่จ้ะเฮากับต่อใส่เห็นบ่ ต่อตรงนี้เห็นบ่แล้วเฮาก็ต่อใส่เบาะสูบลม นี่จ้ะเฮาก็ต่อใส่เบาะสูบลมตรงนี้ เวลาเฮาก็กดมันก็จะแบบขึ้นนะจ๊ะลมมันก็จะเข้าแบบไวมากอันนี้ใช้ดีจ้ะราคาก็บ่แพงจ้ะเนี่ยอันนี้ จ้าสำหรับอันคลิปนี้พลอยก็จะมารีวิวกะทั้งเบิดนี่ก็จะประมาณนี้ละจ้าที่พลอยเตรียมไปก็ต้องมานั่ง คิดอีกว่าเฮาลืมอิหยังบ่นะจ๊ะเพราะว่า ไปแคมปิ้งบางที่ก็ลืมอันนั้นลืมอันนี้เนาะจ้ะเพราะว่าไปแคมปิ้งเฮาก็สิบ่ค่อยสะดวกสบายเนาะจ้ะเพราะว่า ไฟฟ้าก็ มันก็ บ่ได้สะดวกเนาะจ้ะเฮาไปแคมปิ้งแบบนี้ก็จะไปแบบธรรมชาติสบายๆเนาะจ้ะเดี๋ยว ถ้าเบิ่งคลิป ที่พลอยจะไปแคมปิ้งเนาะจ้ะว่า เฮาไป เที่ยวไสแหน่ แล้วก็การใช้ชีวิตแคมปิ้งเนาะจ้ะ5คืน6วันเนาะจ้ะเดี๋ยวก็ถามมาเบิ่งกันเนาะจ้ะพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้พลอย and Dan in UK เนาะจ้ะแล้วก็ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้พลอยในเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะไปละจ้า